สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ถ้าเราจะพิมพ์มาตรงนี้นะ
FC บอสโจ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งครับ
ตลาดกกเกลือใช่
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ต้องพิมพ์ว่า
ตลาดสดกกมะเกลือ
กกมะเกลือ นี่ไง
กกมะเกลือ อันนี้ที่เป็นตลาดยามมื้อเว็น ถ้าใครดูคลิปที่อีหลามา
อ่ะ นี่อีหลามาตลาดนี่เห็นบ่ ยามเว็นนี่
ยามมื้อเว็น
ตลาดที่อีหลามาครับ นี่ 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 บรรยากาศนะครับ นี่
นี่ก็มากับพ่อการหรือเปล่า
นะครับ พามาตลาดเช้านะครับผม
เช้าอีหลี
เช้าครับพี่น้อง เช้าตี 3 ครับ เช้าแฮง ตี 3 สิครึ่งแล้ว
เช้าเป็นตลาดเช้า
ตลาดเช้า
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ 20 บาท ขายได้ยังไง
คนดังเลยนี่ ธรรมดา
อ้าว พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดกกมะเกลือครับ ตลาดอยู่ศรีเกษ
เต็มเลย
นี่ล่ะเพิ่นวังเวียนเพิ่นมาอยู่อีกตลาดหนึ่ง
ตลาดสดอยู่ที่เมื่อกี้เลย
ตลาดสดกกมะเกลือ
อ่ะ สิเถียง ไปเถียงเพิ่นเฮ็ดหยัง อ่ะ โอ้ เดี๋ยวนี้เกาะติด เกาะติดพ่อตะครับ
ตลาดเลยเนาะเดี๋ยวคนแย่งซื้อ
เอ้า บักอือนี่คือแบ่งเป็นเปียงสีนั่นนี่
อ๋อ เอาไปรถพุ่มพวงเด้
โอ้ ซุมพุ่มพวง
แม่น เพิ่นซื้อ
พุ่มพวงจะมารับ รถสิเซียวสุยเอวอยู่นี่
สาวสำน้อย
พ่อที่ตากับมาตลาดนี่บ่
ว่าเปิดเป็นตลาดที่นี่ เปิดมาทางนี้
นี่พุ่มพวง ปะโถ ตลาดใหญ่เด้ครับพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ อิหยังนี่ โอ้
ต้มดีนะ นี่ครับ ผลไม้รากไม้
มันก็เป็นขอดไปดีเลย
พุ่มพวงหลายแท้ บรรยากาศเช้าๆ ครับ เช้าๆ ฮะ โอ้ จะไปหาแม่หน่อยเดี๋ยวนี้ เออ มีสุอันสุแนวว่ะ โอ้ นี่บ่ ร้านนี่บ่ บ่ตะ ถ่ายได้บ่นี่ มันแดงจึ่งครึ่งนี่
มันว่าจะให้เห็น
เออ เอาใกล้ๆ
อ้าว พอติดตามได้
โอ้ย
ข้าวเลย
บรรยากาศเช้าๆครับ บรรยากาศตลาดช่วงเช้าๆนะครับ ที่อีหล่านะครับ แล้วก็เพิ่นเคยมานะครับ สิพามาเบิ่งหยัง พ่ออชิตะสิพามา ตอนนี้มาตามหาอะไรกันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งกัน ตอนนี้มาจากงานสุรินทร์ครับ งานสุรินทร์แล้ว มาบ้านอีหล่าแล้ว ตอนนี้ก็ตี 3 เกือบตี 3 ครึ่งครับ ว่าสิไปฮอดก็ตี 4 ว่างพอดี มื้อนี้นะครับ 31 ตุลา ก็ถือว่าเป็นมื้อโม่ มื้อโฮมบุญ มื้อห่อข้าวต้มก็ว่าได้ครับ หลายๆคนก็สิมาร่วมบุญร่วมงานอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวทาง <coughs> หนุ่มซอสิได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC เบิ่งครับ ปลา โซนนี้เป็นปลาครับ เมื่อกี้เป็นผัก มีผัก มีปลา ระวังรถนะครับ ระวังรถ
พ่อกินอะไร ข้าวไข่ลวกเหรอ ถามว่าร้านไข่ลวกมี
โอ้โห โห โห ร้านไหนล่ะคุณพ่อ โอ้ นี่ปลา ของเยอะครับ เออของหลายดีว่ะ อันนี้เป็นตลาดเช้า ยังไปถามบ่สิรินเนื้อสด
พ่อน่ะเนี่ยมีหอด
อืม
มา ไปถามว่า
ไปไป
ล็อกไว้ก่อน
แต่ว่าย่างอีกนิดนึงก็สิเป็นร้านที่จะว่าได้นะ
วันนี้พ่อชิตะพาเลาะตลาดครับ ชื่อตลาด ตลาดอิหยังก่อนฮะตลาด กกบักเกลือ จังหน่อยนะสี่อีกนะสี่อีกนะ เออ
ใช่อันนี้ที่
เพลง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  โอ้เลือด <laughs> เลือด มันโดนไม่ได้
ว่าสีแดง
ทั้งเพลงทั้งเดืองแดง เออ ถอยก่อนถอยก่อน ไปกันต่อครับเบิ่งอีกร้านก่อน โอ้เป็นอันนี้เพิ่นเตรียมให้ถ้ารถพุ่มพวงมารับนะครับ บรรยากาศเช้าๆนี่เด้พ่อตะอันนี้คนละอันนั้นวะ บ่ ตะกี้เสียนนท์ตะ ช่วงเพิ่นกินเนื้อก็มาคือกันแม่นบ่
เออร้านนี้เขาเลือกท่าไว้
อ๋อ โอ้ว่าพี่น้อง เบิ่งร้าน พู้นล่ะครับข้างหน้าร้านท้ายพู้นล่ะติ นี่เป็นตลาดสดเทศบาล3
พวกพายังหมอว่าบ่ยากเด้อ
อ่า
มาเลยดู
อ๋อ พ่อหมวดเราหาแนวกินแล้วพุ่นเราได้ไข่แล้ว
เรากินกาแฟไข่ลวก
ครับ
ต้องกินอยู่ อันดับแรก
หึ เอาบรรยากาศเช้าๆครับตี 4ตี 5กับ ตลาดพาเบิ่งตลาดเช้า บรรยากาศตลาดเช้านะครับของพี่น้องชาวศรีสะเกษครับ อ้าว มื้อนี้ 31นี่ เดี๋ยวจักหน่อยสายๆพาเบิ่งบรรยากาศบ้านอีหล่าเนาะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดแหน่มาร่วมทำบุญโม้บุญนำแหน่ เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเราได้เบิ่ง นะครับ ในคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิป หน้านะครับต่อไปโอ้ข้าวร้อนๆข้าวก่ำ อ่ะ หมกอะไรนะ โอ้ หมกหมู โอ้ โอ้โอ้ นะครับ บรรยากาศช่วง เช้านี้นะครับในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ